รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับโอ้เรายังอยู่กับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องบริหารการจัดการเกี่ยวกับสต็อกคงคลังด้วยระบบของคอมพิวเตอร์และข้อมูลกันต่อนะครับซึ่งก็คือคุณนิธิสัจจทิพวรรณหรือว่าคุณเมฆท่านเป็นกรรมการผู้จัดการและผู้ร่วมก่อตั้ง MyCloudFulfillment เดี๋ยวจะคุยกันนะครับว่าเรื่องที่เหลือเชื่อไปกว่านั้นก็คือเราเห็นว่าพฤติกรรมของคนที่สั่งซื้อของและสินค้าอะไรที่จะเป็นทั้งปัจจุบันและอนาคต
คนไทยซื้ออะไรนะครับ คือเรามีอยู่ 3 ตัวหลักที่ขายเยอะในคลังสินค้าแล้วครับผม
ครับ
อันดับแรกเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเนี่ยซื้อออนไลน์เยอะมากคือเดี๋ยวนี้คนไม่ได้ไปซื้อหน้าร้านเยอะขนาดนั้นแล้วครับผม
ครับ ใช่
อันที่ 2 จะเป็นพวกอาหารเสริม
อาหารเสริม
ย่อมยอมรับว่าอาหารเสริมเนี่ยเป็นอะไรที่ขายออนไลน์แล้วก็มาแรงมาเยอะวิตามินนู่นนี่นั่นอะไรครับ
ถั่งเช่า
แล้วก็อย่างที่ 3 ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์จะมีแบบ gadget กล้องนู่นนี่นั่นอะไรครับก็มีเหมือนกัน
อิเล็กทรอนิกส์ ครับ คุณเมฆครับทำมาตรงนี้อย่างที่บอกว่าประมาณ5ปีใช่ไหมฮะแต่มันเริ่มช่วงโควิดเนี่ยที่เร่งกันมาตรงนี้ใช่ไหมปัจจุบันแสดงว่าการบริหารจัดการตัว
ที่เล่นขึ้นมาครับ
warehouse ของเราเนี่ยจะต้องกระจายอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลจุดไหนยังไงกันบ้างครับ
ก็เรามีคลังอยู่ที่ 3 ที่นะครับผม เรามีรังสิตอันนึง เรามีลาดกระบังอันนึงนะครับแล้วก็มีตรงบางนาอันนึงนะครับ
อืม อ๋อ
ก็ 3 คลังเนี่ยก็ทำงานได้เหมือนกันเช่นคลังลาดกระบังจะเก็บเครื่องสำอางเยอะหน่อย
ครับ อ่า
คลังรังสิตจะเป็นคลังใหญ่ๆเก็บพวกอาหารและเครื่องดื่มเยอะหน่อยครับอีกคลังนึงจะเป็นคลังเก็บพวกแฟชั่นเยอะหน่อยแล้วแต่ไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ แล้ว ทำไมถึงเก็บไม่เหมือนกันสินค้าในแต่ละจุด
จริงๆแล้วความ จัดการของคลังคือ
อืม
ถ้าเกิดมองจากมุมมองคนคลังจริงๆมันความแตกต่างของสินค้ามันเยอะมากครับ เช่น cosmetic เนี่ยมันเป็นอันเล็กๆเก็บเล็กๆเก็บใส่เก๊ก็ได้แล้วก็เปิดแอร์ให้มันถูกไหม
อ่าฮะ ถูก ใช่ อ๋อ
แต่ว่าแบบอาหารเครื่องดื่มเนี่ยมันเป็นน้ำมันต้องเป็นพาเลตแล้วก็ wrap ระวังมันตกมาแตกอะไรเงี้ยหรือว่าแฟชั่นเนี่ยมันจะเป็น
ใหญ่ ถูก และพลาสติก
micro rack ที่เป็นซอย
ใช่
SKU ให้เป็น SKU อะไรเงี้ยเหมือนกับชั้นหนังสืออย่างเงี้ยครับผม
ซอยเป็นชั้นอ๋อ อ๋อ
ใช่แล้วจริงๆเราถ้าเกิดลองคิดภาพคลัง3อันเนี้ยหน้าตาไม่เหมือนกันเลยข้างใน
อ๋อใช่ถูกเลย
แล้วก็ระบบไม่เหมือนกันด้วยเช่นอันนี้ต้องมี
อ่า
conveyor belt เพราะมันเป็นของเล็กแต่อันที่มันเป็นอันใหญ่ๆมันต้องเป็นลิฟต์ที่แข็งแรงหน่อยลิฟต์ขึ้นขึ้นลงลงอีกอันนึงต้องเป็นแบบ
อืม ครับลิฟต์ อ่า ครับ
ไอสายพานเลื่อนหมุนลงอะไรเงี้ยครับซึ่งการจัดการคลังเนี่ยมันจริงๆยิ่งวันยิ่งอนาคตเนี่ยมันจะยิ่งหุ่นยนต์มันจะยิ่ง automatic มากขึ้นเรื่อยๆครับ
สายพานเลื่อนอ๋อ อ่าฮะ ครับ อืม อ่าต่างจังหวัดเราไม่มีเลยครับ
ไม่มีตอนนี้ครับกำลังอยากจะทำอยู่ครับ
อ๋อ กำลังจะทำอยู่
ใช่ครับ
สนใจครับว่าตอนนี้ที่เราเก็บข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะคนไทยชอบซื้ออะไรคนไทยชอบอะไร
คนไทยซื้ออะไรนะครับ คือเรามีอยู่ 3 ตัวหลักที่ขายเยอะในคลังสินค้าแล้วครับผม
ครับ
อันดับแรกเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเนี่ยซื้อออนไลน์เยอะมากคือเดี๋ยวนี้คนไม่ได้ไปซื้อหน้าร้านเยอะขนาดนั้นแล้วครับผม
ครับ ใช่
อย่างที่ 2 จะเป็นพวกอาหารเสริม
อาหารเสริม
ต้องยอมรับว่าอาหารเสริมเนี่ยเป็นอะไรที่ขายออนไลน์แล้วก็มาแรงมาเยอะ วิตามินนู่นนี่นั่นเลยครับ
ถั่งเช่า
แล้วก็อย่างที่ 3 ช่วงนี้ก็จะเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์จะมีแบบ gadget กล้องนู่นนี่นั่นเลยครับก็มีเหมือนกัน
อิเล็กทรอนิกส์ ครับ เราเห็นพฤติกรรมของคนไทยช้อปปิ้งเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยคือเราเห็นภาพมาเนี่ยเราเห็นภาพถ้าเกิดโดยเฉพาะอย่างโควิดนะฮะ
ครับ
มันจะมีอยู่ สามกลุ่มหลักๆนะครับที่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ
อ่าฮะ
กลุ่มแรกคือโตแรงโตเรื่อยๆ โตยาวๆ แบ่งเป็น3ช่วงคือช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดเนี่ยอาหารและเครื่องดื่มนะครับกับอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านนะครับที่แบบตกแต่งบ้านหรือว่า
อ่าฮะ อ่า ครับ อืมฮึ
เช็ดพื้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่คือช่วงโควิดเนี่ยมันก็ขึ้นนะครับเพราะว่ามันขึ้น้มาเกือบ
เช็ดพื้นถูบ้าน โอ
200%เพราะว่า
โอ้โห
คนหาซื้อไม่ได้คนต้องกักตุนสินค้าถูกไหมฮะ
อืมฮึ
ช่วงเปิดเมืองถึงแม้จะเปิดเมืองแล้วก็ตามเนี่ยคนก็ยังติดใจซื้ออยู่เพราะว่าแบบเราอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาที่ไม่เคยซื้อออนไลน์ตรงนี้มาก่อน
ครับ อ๋อ อ่า อ่าฮะ
ก็มาติดใจซื้ออย่างรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยเฮ้ยมันซื้อสะดวกนี่นะมันน่าโอเคนี่นะ
อืม ใช่ อ่าฮะ
และในอนาคตเนี่ยมันก็จะเติบโตขึ้นอีกจากที่ดูเพราะว่า
ครับ
ธุรกิจไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ซื้อซ้ำง่าย
อ๋อ
นะครับมันไม่ต้องไปนั่งลองเสื้อแบบเราอยากซื้อยาสีฟันมันก็ซื้อได้เลยเงี้ยแถมโปรโมชั่นออนไลน์ถูกด้วยนะครับ
ถูก ใช่ จริง อ่าฮะ
กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ต้องจับตามอง
ครับ
ขึ้นแต่ตกนิดหน่อยแต่จะขึ้นอีกนะครับ
เลยฮะ
ก็คือกลุ่ม beauty นะครับผมกลุ่ม beauty กับกลุ่ม
อืม cosmetic
personal กลุ่มอาหารดูแลสุขภาพ
ดูแลสุขภาพอืม
ใช่ครับเช่นอาหารเสริมหรือจะเป็นวิตามินก็ตามนะครับเพราะช่วงนั้นช่วงโควิดเนี่ยคนซื้อขึ้นมาเยอะเพราะมันปิดเมืองเข้าไม่ได้มันก็เลยต้องซื้อออนไลน์ถูกไหม
ครับ อืมฮึ ฮะ ไปไหนก็ไม่ได้ ใช่
แต่ช่วงเปิดเมืองปุ๊บมันตกลงนิดนึงแต่ในอนาคตเนี่ยมันจะกลับมาขึ้นแรงอีกเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่องทางการซื้อมันง่ายมากเดี๋ยวนี้แบบซื้อ
อืม
beauty มันไม่ต้องดู ด้วยตัวเองมันดูรีวิวก็ได้นี่คนนู้นคนนี้รีวิวให้ดูไงกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่น่ากลัวที่จะ
ใช่ ถูก อ่า
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโดยเฉพาะอันหนึ่งเลยก็คือแฟชั่นเงี้ยครับ
เดาทางยากใช่ไหม
ร่วงร่วงร่วงอย่างเดียวเลยครับผมก็คือช่วงโควิดร่วงทันทีเลยครับแบบ
เอ้าเหรอทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ร่วง
70% ตกลงมา คือมันปิดเมืองคนมันแต่งตัวไปไหนไม่ได้
ไม่ได้อ่าใช่
เราจะใส่รองเท้ากุชชี่ทำไม เราจะใส่เข็มขัดหรูๆทำไม
ถูก
คือมันไปไหนไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ อ๋อ
หลังจากเปิดเมืองมาเนี่ยมันก็ขายดีขึ้นนิดนึง
ครับ
แต่นิดนึงมันก็ยังติดลบอยู่ดี ต้องยอมรับว่าเราเห็น pattern ว่าการท่องเที่ยวมันเกี่ยวโดยตรงกับแฟชั่น
อ่าถูก
ท่องเที่ยวขึ้นแฟชั่นขึ้นท่องเที่ยวลงแฟชั่นลงทันทีใช่ไหมฮะแต่เราไม่รู้ว่าท่องเที่ยวจะเป็นยังไงแล้วมันเปลี่ยนไปแล้ว
ก็ขึ้น อ๋อ ครับ
เราคงไม่มีบริษัททัวร์กันอีกต่อไปแล้ว
อืม
เราคงเที่ยวเดียวๆกันแล้ว
อ่าฮะ
เราจะไปเที่ยวอีกแบบนึงก็ได้ครับ
ใช่อืม
ฉะนั้นแฟชั่นที่เรารู้จักกัน
อืม
ในเมื่อก่อน
อืม
ในอนาคตมันก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ฉะนั้นแล้วคนที่ทำแฟชั่นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตัวเองโดยอย่างมากเลยที่ว่าเก็บสต็อกให้น้อยลง
อ๋อ อ่าฮะ อืม
เมื่อก่อนออกคอลเลกชันทีๆ 3 เดือนครั้งให้ทันเทรนด์
ครับ ใช่ ถูก อ่า
อาจจะไม่ใช่แล้ว มันอาจจะเปลี่ยนจาก fashionable เป็น durable มากขึ้นเนี่ยทำยังไงให้มันสามารถ
อ่า
in style ในหลาย ๆ ช่วงเวลาได้ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลของคนไทยที่ใช้บริการผ่าน
เป็นของข้อมูลของคลังสินค้าเรากับข้อมูลของโลกเอามารวมกันเลยครับผมใช่เราดูจากเว็บ
ของโลกมาผสมกัน
Statista ก็คือว่ามันเป็นของ
ครับ
รวมข้อมูลของทั้งโลกไว้เลยของการซื้อขายออนไลน์ครับ
อ่าฮะ แสดงว่าพฤติกรรมคนไทยก็อิงคล้ายๆกับของโลกเหมือนกัน
ใกล้เคียงมากครับใกล้เคียงมากเลย
ไม่แตกต่างเลย
ไม่แตกต่างคนเริ่มใช้ชีวิต introvert มากขึ้นมากกว่า extrovert เนี้ย
ใช่ อ่าฮะ
คนไม่ได้จับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม
คนเริ่มมาดูแลตัวเองดูแลข้างในดูแลครอบครัวอะไรครับ
ตัวเราเองเป็นหลัก อ๋อ
สินค้าแม่และเด็กเนี่ยก็ดีครับเพราะว่าสินค้าที่แบบมันเติบโตเรื่อยๆแล้วก็เด็กมันซื้อซ้ำแพมเพิร์สมันซื้อเรื่อยๆซื้อได้ตลอดเวลาครับ
ครับ อืม อืม ถูกอืม แค่รู้ไซส์ก็สั่งได้แล้วอ๋อครับอืม
ใช่ถูกต้องครับใช่แล้วของออนไลน์ครับผมอะไรที่ มันซื้อซ้ำง่ายอ่ะคือลองแล้วถูกใจซื้อได้อีกเรื่อยๆขายดี
อ่า ครับ ขายดี
อะไรที่มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องลองเยอะอย่างเงี้ยครับผมถ้ายังต้องลองใส่เสื้ออาจจะยากหน่อยแต่ว่าสินค้าที่แบบดูแล้วเสียบปลั๊กใช้ได้เลยเงี้ยก็จะขายง่ายครับผม
อืมอ่า อ่า ครับ อืม อ๋อ
อะไรที่มันเป็นสินค้าที่บอกต่อเงี้ยให้คนบอกต่อกันเฮ้ยอันนี้ใช้แล้วดีนะมันก็จะยิ่งเติบโตได้ง่ายขึ้นครับ
ครับ อืม อืมคือถ้าฟังดูอย่างนี้เนี่ยนะครับสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับว่าประเทศไทยใน67ล้านคน
ครับ
และดูจากข้อมูลของเราที่มีอยู่เนี่ยตกลงเนี่ยภาคไหนซื้อมากที่สุด
ภาคใต้ครับ
ภาคใต้ซื้อมากที่สุดช็อปออนไลน์มากที่สุด
ใช่ครับผม ชอบออนไลน์เยอะสุด
จริงอ่ะไม่ใช่คนกรุงเทพหรอครับ
จากที่เราเห็นมา คนกรุงเทพเนี่ยผมว่าอย่างที่เมื่อกี้เรียนไปคือ
อ่า
ค่าครองชีพเราสูงเรามีรายได้แต่เราแป๊บเดียวหมดแล้ว
อ่า อ่าโอ
BTS นู่นนี่นั่นเงี้ย
้ ใช่วินมอไซค์อืม
ไม่มีเงินเยอะแต่สมมติคนอยู่ภาคใต้เรามีรายได้มาแต่ไม่รู้ไปทำอะไรดีจะไปซื้อทองที่บิ๊กซีก็ไม่ได้จะไปซื้อไอ้นี่ที่โลตัสก็ไม่มีถูกไหม
อ๋อ เออฮะ
อยากซื้อเสื้อผ้าเกาหลีก็ต้องซื้อออนไลน์อยากแต่งตัวแบบลิซ่าก็ต้องออนไลน์เงี้ยถูกไหม
โอ้ เลอฮะโอ้
ใช่แล้วมันก็เลยซื้อออนไลน์เยอะครับผมแล้วภาคใต้นี่หลายๆคนก็มีธุรกิจที่ดีนะครับมันมีธุรกิจหลายๆอย่างตรงนั้น
เลอ ครับ อืมอืม
ก็เลยทำให้มีคนคือที่ในคลังของเราครับผม
อ่า
สินค้าที่ขายออนไลน์เนี่ย70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือออกไปข้างนอกครับไม่ใช่ที่
ออกไปข้างนอก
ใช่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดแสดงว่าอาจจะมีแค่20-30%ที่เป็นธุรกรรมเกิดขึ้นในกรุงเทพ
ใช่ที่ใน ใช่ครับของเรา
อ๋อนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่บอกว่าคนต่างจังหวัดช็อปมากกว่าคนกรุงเทพ
ใช่ครับใช่ตัวเลือกเขาน้อยกว่า
อู้เหลือเชื่อ เลอ
ตัวเลือกเขาน้อยกว่า
ซึ่งในทางที่ผ่านมาเรารู้ว่าตอนนี้ภาคใต้ได้รับผลกระทบจากเรื่องธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทเสียหายมากมาก
อืมใช่ครับผมใช่ เสียหายเสียหายครับ
แต่กลับกลายว่ามีการช็อปออนไลน์สูง
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่แต่ในระยะยาวเนี่ยยังต้องดูอยู่นะครับเพราะว่าเรามั่นใจว่ารายได้ของคนบางคนอย่างเช่นภูเก็ตเนี่ยมันลดลงไปเยอะครับ
อ๋อ อ่า ครับ อ่า ใช่ถูก
ฉะนั้นแล้วกำลังจับจ่ายใช้สอยจะน้อยลงแต่บางจังหวัดในภาคใต้ก็ไม่ได้อิงกับการท่องเที่ยวก็ยังสามารถมีกำลังใช้จ่ายได้ครับ
ครับ อ่า ครับทีนี้ภาคไหนซื้อน้อยที่สุดเลย
ภาคที่น้อยที่สุดเนี่ยมันจะเป็นฝั่งไอ้ภาคเหนือครับ
เหนือ
ที่เรามีอยู่ใช่เท่าที่เราเห็นนะครับคือไม่รู้ว่าโดยรวมเป็นยังไงแต่ว่า
อ๋อเหรอ อ๋อ อ่า อ่า
ภาคเหนือผมว่าเขาไม่ได้จับจ่ายเยอะครับเขาไม่ได้ฟุ่มเฟือยมั้งอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ
ผมว่านะเออแต่ว่าแล้วก็เขาก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะอย่างเช่นเชียงใหม่เชียงรายอะไรก็ยังพอมีทางเลือกไงครับ
แสดงว่า อ๋อครับ
ก็เลยยังพอมีอยู่อีสานก็มาแรงอีสานก็ขึ้นใช่ครับอีสานก็อัตราการเติบโตสูงครับ
อีสานก็มาแรงด้วยใช่ไหม อืมครับโอ้โหท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าธุรกิจของคนรุ่นใหม่อย่างนี้ ที่นำมาถึงจุดนี้อย่างเช่น MyCloudFulfillment เนี่ยนะครับทำให้เราเห็นไหมพฤติกรรมของผู้ซื้อพื้นที่ไหนที่ซื้อกันมากที่สุดแล้วใครที่มีกำลังซื้อมากที่สุดจนกระทั่งกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ตอนนี้คำแนะนำดีๆสำหรับผู้ประกอบการควรจะไปในทิศทางไหนน่าสนใจทีเดียวนะครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณนิธิสัจจทิพวรรณหรือว่าคุณเมฆนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการและผู้ร่วมก่อตั้ง MyCloudFulfillment ในรายการ BTimes นะครับขอบคุณครับคุณเมฆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือ BTimes ครับแล้วพบกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ